ยกระดับครัวไทยสู่ครัวโลก ผลักดันอาหารไทยให้กลายเป็น Soft Power นี่คงเป็นประโยคคุ้นชินที่หลาย ๆ คนเคยได้ยินได้อ่านผ่านสื่อต่าง ๆ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าวันนี้ประโยคนี้จะไม่ผ่านเลยไปค่ะ และจะมาพร้อมกับช่องทางที่สามารถไขว่คว้าได้ค่ะ ขึ้นชื่อว่ารายการที่นี่มืออาชีพทั้งที เราก็เลยไม่พลาดที่จะเชิญกูรูในแวดวงธุรกิจอุตสาหกรรมอาหาร ไม่ว่าจะเป็นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ มาถ่ายทอดประสบการณ์ รวมถึงบอกเล่าถึงการสร้างโอกาสและความก้าวหน้า จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันค่ะ
ตอนแรกเนี่ยจริงๆ บริษัทมีความสนใจแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาของพนักงานมาโดยตลอดนะคะ เราก็ทำเรื่องการศึกษาพนักงาน ผ่านโครงการที่ชื่อว่าทุนสานฝันและก้อนรักเรียนนะคะ การศึกษานี้ควรจะเปิดโอกาสให้กับน้องที่ด้อยโอกาส หรืออยากจะศึกษาต่อในระบบของทวิภาคี คือทำงานด้วยเรียนไปด้วย หรือว่าเราใช้เรียกว่ามีงานมีเงินมีวุฒินะคะ ต้องบอกว่าความเชื่อของ Food Passion นะคะ เราเนี่ยเชื่อในวงจรแห่งความสุขนะคะเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพนักงานมีความสุขเนี่ยพนักงานก็จะไปส่งมอบบริการดีๆ ให้กับลูกค้า เมื่อพนักงานอยู่กับเรา เราอยากจะให้เขามีคุณสมบัติ 3 อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือเป็นคนเก่ง อย่างที่ 2 คือเป็นคนดี และอย่างที่ 3 เป็นคนมีความสุขค่ะ เราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้พนักงานของเราเนี่ยเป็นคนเก่งดีและมีความสุขได้เนี่ยเขาจะมีการเติบโตขึ้นและมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตค่ะ ก็ต้องขอบคุณสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ จริงๆ เรามีความเกี่ยวเนื่องกันทั้งในเรื่องของการที่สถาบันเนี่ยได้เข้ามานะคะทำ MOU กับเรา แล้วก็มาดูกันว่าเอ๊ะแต่ละหลักสูตรนะคะที่เราอบรมพนักงานไป หรือพนักงานในแต่ละตำแหน่งเนี่ยเทียบได้กับมาตรฐานวิชาชีพในระดับไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีการร่วมมือกัน แล้วก็มีการรับใบคุณวุฒิวิชาชีพไปแล้วในหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพต้องการคนที่มีสมรรถนะที่ตรงและถูกต้องตามความต้องการ เราจึงให้โอกาสให้กับคนในอาชีพในกลุ่มของอาหาร ในการที่จะพัฒนาให้เขามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการทำหน้าที่อย่างถูกต้องแบบมีมาตรฐานที่เป็นแนวทางที่เป็นสากลให้การยอมรับ รวมถึงภาพรวมของประเทศที่จะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาอุดหนุนเรื่องของอาหารไทยภายใต้ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยค่ะ
และเช่นเคยค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนต้องการศึกษารายละเอียดหรือว่าอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปดูตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ได้เลย ส่วนตอนนี้นะคะ แพรวและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ